สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับในเช้านี้เราก็มาเจอกันพบกันอีกครั้งหนึ่งครับวันนี้เราจะมาดูนะครับวิธีการอ่านพระคัมภีร์ ตีความหมายและนำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเรา นะครับถ้าคริสเตียน จะเจริญเติบโตได้ คริสเตียนจะต้องกินอาหาร เองได้ นะครับวันนี้พี่น้องต้องมีจิตใจปรารถนา ที่จะเจริญเติบโต ด้วยการที่จะกินอาหารเอง นั่นหมายความว่าอ่านพระคัมภีร์เอง แล้วก็ นำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตของตัวเอง ทุกๆวัน ถ้าพี่น้องมีวินัยในการ อ่าอ่านพระคำของพระเจ้าทุกวันพี่น้องจะเจริญเติบโตแน่นอนนะครับ เหมือนกับคริสเตียนชาวเบโรอามี วินัยในการอ่านพระคัมภีร์ นะครับ กิจการบทที่สิบเจ็ดข้อสิบเอ็ด สิบสองได้กล่าวว่า ยิวชาวเมืองเบโรอามีจิตใจสูงกว่าชาวเมืองเทสโลนิกา ด้วยเขามีใจเลื่อมใสรับพระวจนะของพระเจ้าและค้นดูพระคัมภีร์ทุกวัน หวังว่าข้อความดังกล่าวนั้น จะเป็นความจริงหรือไม่เหตุฉะนั้นพวกเขาจึง มีคนที่กลับใจมาเชื่อ และ มีผู้ที่ มีตำแหน่งสูงก็ได้มาเชื่อพระเจ้าด้วยพี่น้องครับ เพราะฉะนั้น เราจึงได้เห็นว่า ผลของการอ่านพระคัมภีร์ตีความหมายนั้นสำคัญ พี่น้องจะต้องมีวินัย นะครับ และก็ต้องมีใจ นะครับและพี่น้องก็จะเจริญเติบโตไม่ต้องหวังพึ่งแต่ผู้รับใช้ของพระเจ้าที่จะคอยเอาอาหารมาป้อนนะครับเราต้องมีความปรารถนาที่จะเติบโต เป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณนะครับไม่ใช่เป็นเด็กฝ่ายจิตวิญญาณที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะครับเราสามารถที่จะอ่านพระคัมภีร์ได้อย่างน้อยนะครับเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะเป็นครูคอยเตือนคอยสอนคอยแนะนำบอกเราอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นแต่ขอให้เรามีวินัยในการอ่านแต่ที่สำคัญครับคริสเตียนทำไมไม่อยากอ่านพระคัมภีร์ไม่ยอมอ่านพระคัมภีร์นะครับบางคนบอกว่าอ่านไปก็ ไม่เข้าใจอ่านไปแล้วก็งงอ่านไปแล้วก็ คือ ไม่รู้วิธีการกินไม่รู้วิธีการทำอาหารไม่รู้วิธีการรับประทานนะครับ เพราะฉะนั้นการอ่านพระคัมภีร์ก็เหมือนกับการทำอาหาร นะครับก่อนที่จะกินก็ต้องปรุงก่อนนะครับเหมือนกันครับเราต้องมีวัตถุดิบแล้วก็ต้องเตรียมนะโอเคเพราะฉะนั้นวันนี้อ่าก็มีพอพานสี่ตัวนะครับที่จะนำเรา ที่จะ รู้หลักวิธีการอ่านพระคัมภีร์ และก็นำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตของเรานะครับพอพานสี่ตัวนะครับพอพานตัวแรกคือพระคัมภีร์ เราเลือกพระคัมภีร์มา หนึ่งเรื่องนะครับวันนี้เราเลือกพระคัมภีร์ยากอบบทที่หนึ่งข้อสิบสองถึงสิบแปด นะครับ พอพานตัวที่สองคือพิจารณาสังเกตนะครับสังเกตวิธีการสังเกตอันดับอันดับแรกคือใครนะครับดูที่คน มีใครบ้าง นะครับแล้วก็ทำอะไร ที่ไหนเมื่อไร อย่างไรแล้วก็ทำไมเนี่ยเราจะได้เหตุผล นะครับแล้วก็เรื่องอะไร ประเด็นนี้คือมันประเด็นอะไร นะครับ ผู้สอนเขากำลังสอนอะไรเขากำลังสื่ออะไรเขากำลังบอกอะไรนะครับแล้วก็ดูคำที่สำคัญ และหลังจากนั้น เราก็จะมาดูตัวอย่างที่ดีกับตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับดูการกระทำที่ดีกับการกระทำที่ไม่ดีเพราะฉะนั้นแค่นี้เราก็สามารถที่จะเริ่ม มีหลักในการนำมาประยุกต์ใช้แล้วนะครับโอเคดูยากอบนะครับบทที่หนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้น แล้วก็พอพานตัวที่สามคือพระพรที่นำมาประยุกต์ใช้เมื่อเราได้เห็นแล้วได้รับพระพรแล้วเราเข้าใจแล้วเราได้เห็นบทเรียนแล้วเราก็นำมาใช้ในชีวิตของเรานะครับ ส่วนพอพานตัวที่สี่ก็คือพึ่งพาอธิษฐานนะครับยอมจำนนต่อพระคำของพระเจ้าในวันนี้ยอมที่จะรับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงขอให้พระเจ้านำที่เราจะทำตามพระคำของพระเจ้าให้ได้วันนี้ที่เราจะมีชัยชนะในวันนี้ที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองวันนี้ที่เราจะเริ่มต้นใหม่กับพระเจ้าอย่างถูกต้องวันนี้อ่าเห็นไหมครับ ถ้าเราอธิษฐาน อย่างนี้นะครับชีวิตเราก็จะเติบโตแล้วก็เปลี่ยนเพราะใจเรา ต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับแต่ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เสร็จเรียบร้อยแล้ว รู้นะครับพระพรนำมาประยุกต์ใช้คืออะไรแต่ไม่อธิษฐานตอบสนองก็เหมือนทำอาหารเสร็จแล้วแต่ไม่กินอ่ะ มันก็ไม่ได้รับประโยชน์เห็นไหมครับหลายคนสูญเสียประโยชน์ก็เพราะอะไรครับฟังแต่ไม่ได้เชื่อฟังนะครับฟังแต่ไม่ได้ทำตาม วันอาทิตย์อาจารย์เทศนาดีมาก แต่กลับมาเหมือนเดิมเพราะอะไรครับไม่ฟัง เพราะฉะนั้นมันก็ไม่มีประโยชน์นะครับวันนี้ขอให้พี่น้องเริ่มต้นกับพระเจ้าอย่างถูกต้องนะครับโอเคดูนะครับยากอบบทที่หนึ่งข้อสิบสองถึงสิบแปดได้กล่าวว่าคนที่อดทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุขเพราะเมื่อปรากฏว่าผู้นั้นทนได้แล้ว เขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตซึ่งพระเจ้าได้ทรงพระสัญญาไว้แก่คนทั้งหลายที่รักพระองค์ เมื่อผู้ใดถูก ล่อลวงให้หลงอย่าให้ผู้นั้นพูดว่าพระเจ้าทรงล่อลวงข้าพเจ้าให้หลง เพราะว่าความชั่วจะมาล่อพระเจ้าให้หลงไม่ได้ และพระองค์เองก็ไม่ล่อลวงผู้ใดให้หลงเลย แต่ว่าทุกคนก็ถูกล่อลวงให้หลง เมื่อกิเลสของตัวเองล่อและชักนำให้กระทำตาม ครั้นตัณหาเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดบาปและเมื่อบาปเจริญเต็มที่แล้วก็นำไปสู่ความตาย พี่น้องที่รักของข้าพเจ้าอย่าหลงผิดไปเลยของประทานอันดีทุกอย่างและของประทานอันเลิศทุกอย่างย่อมมาจากเบื้องบนและทรงลงมาจากพระบิดาแห่งบรรดาดวงสว่าง ในพระบิดาไม่มีการแปรปรวนหรือไม่มีเงาอันเนื่องจากการเปลี่ยนแปลง โดยทรงตั้งพระทัยแล้วพระองค์ได้ทรงให้เราทั้งหลายบังเกิดโดยสัจวาทะ เพื่อเราทั้งหลายจะได้เป็นอย่างผลแรกแห่งสรรพสิ่งซึ่งพระองค์ได้ทรงสร้าง พี่น้องครับในเช้าวันนี้ ให้เรามาสังเกตนะครับพิจารณาสังเกตด้วยกัน นะครับ การพิจารณาสังเกตก็คือ ยากอบกำลังสอนเรื่อง คนที่ผ่านการทดสอบผ่านการทดลองนะครับของพระเจ้านะครับผ่านความทุกข์ยากลำบากนะครับ คนเหล่านี้ ก็จะ ได้รับ ผล ที่ดี นะครับนั่นก็คือคนที่อดทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุขเพราะเมื่อปรากฏว่าผู้นั้นทนได้แล้วเขาก็จะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตซึ่งพระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้แก่คนทั้งหลายที่รักพระองค์พี่น้องครับคนที่ผ่านความทุกข์ยากลำบากหรือว่าการที่ผ่านการทดสอบการทดลองต่างๆเข้ามาในชีวิต คนเหล่านี้จะเติบโตคนเหล่านี้จะเข้มแข็งคนเหล่านี้จะมีความชื่นชมยินดีคนเหล่านี้จะมีชีวิตที่ถวายเกียรติคนเหล่านี้จะเป็นคนที่สมควรได้รับบำเหน็จและได้รับ คำชมเชยนะครับแล้วก็การอวยพระพรจากพระเจ้านะครับ เราเห็นชีวิตของโยบหลังจากโยบชนะการทดลองโยบก็ได้รับการอวยพระพรจากพระเจ้าอย่างมากมาย นะครับไม่ว่าภรรยานะครับที่เคยอ่าเขาเรียกว่า ตำหนิบอกโยบให้ไปตายซะ นะครับแช่งด่าพระเจ้าแล้วไปตายซะทิ้งพระเจ้ากันเถอะ แต่โยบบอกว่าเราจะทิ้งพระเจ้าได้ยังไง เราจะรับแต่สิ่งที่ดีจากพระเจ้าเราจะรับสิ่งที่ไม่ดีจากพระเจ้าหรือ พระเจ้าให้พระเจ้าอนุญาตมันจึงเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นพระเจ้าเป็นผู้ให้พระเจ้ามีสิทธิ์ที่จะเอาคืนพระเจ้าเป็นเจ้าของทรัพย์สมบัติเราไม่ใช่เป็นเจ้าของ เห็นไหมครับหลังจากนั้น แม้แต่เพื่อนๆของโยบก็เข้าใจผิดว่าโยบทำบาปแล้วซ่อนไว้ แต่ในสุดท้ายพระเจ้าทรงเปิดเผยความจริงและโยบได้เป็นผู้ชอบธรรมนะครับและพระเจ้าได้อวยพรให้ภรรยาของโยบกลับใจใหม่และโยบมีลูกน่ารักนะครับ ลูกที่เสียชีวิตก่อนหน้านั้นเป็นลูกที่เอาแต่กินดื่มเห็นไหมครับสัมมาเลเทเมานะครับแทนที่มีพ่อที่ดีจะทำตัวดีๆเห็นไหมครับอย่างไรก็แล้วแต่เราเห็นว่า นี่คือสิ่งที่เป็นบำเหน็จให้กับโยบเช่นเดียวกันครับพระเจ้าก็จะอวยพระพรคนที่สอบผ่านคนที่ผ่านความทุกข์ยากลำบากและการทดสอบทดลองในชีวิตเรื่องบาปเรื่องอะไรต่างๆที่เข้ามาในชีวิตการล่อลวงการทดสอบเรื่องเพศนะครับเหมือนกับโยเซฟนะครับโยเซฟเนี่ย อ่า ถูกภรรยาของนายนะครับ ล่อลวงนะครับที่จะ ให้ไปนอนด้วยให้ไปหลับนอนด้วย แต่โยเซฟไม่เล่นด้วยโยเซฟกลับหนีแม้ว่าจะต้องถูกจับไปเป็นนักโทษแต่โยเซฟต่อมาได้กลายเป็นนายกรัฐมนตรีพี่น้องครับคนที่ผ่านความทุกข์ยากลำบากพี่ๆเกลียดชังถูกขายมาเป็นทาสถูกนายใส่ร้ายนะครับนายหญิงใส่ร้ายต้องมาเป็นนักโทษถูกทิ้งอยู่ในเรือนจำอีกสองปีต่อมาถึงเวลาของพระเจ้าโยเซฟได้ทำนายฝันให้ฟาโรห์ได้และก็เป็นนายกรัฐมนตรีมีอำนาจสูงสุดนะครับในประเทศอียิปต์ เพราะฉะนั้นนี่คือบำเหน็จที่พระเจ้าจะให้เรานะครับโอเคหลังจากนั้นไอ้ส่วนไอ้คนที่สอบตกล่ะ ไอ้คนที่สอบตกมันก็มีอยู่สองอย่างก็คือขอสอบใหม่ กับแก้ตัว แก้ตัวไปน้ำขุ่นๆมันแก้ตัวยังไงครับไอ้ยากอบบอกว่าไอ้ส่วนไอ้คนที่สอบตกนี่อย่าเข้าใจผิดนะมันอ้างยังไงครับ ดูสิเขาอ้างบอกว่าเมื่อผู้ใดถูกล่อลวงให้หลงก็อย่าให้ผู้นั้นพูดว่าพระเจ้าทรงล่อลวงข้าพเจ้าให้หลงเพราะว่าความชั่วช้าจะมาล่อลวงพระเจ้าไม่ได้และพระองค์ก็ไม่ล่อลวงผู้ใด แน่ เห็นไหมครับผู้ที่สอบตกไอ้พวกที่เห็นแก่ตัวเนี่ยแทนที่มันจะสำนึกผิดว่า อันเนี้ยเพราะว่ามันพลาดพลั้งทำบาปทำผิดทำบาปทำแล้วทำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกทำให้ล้มนะครับ แล้วก็ความเชื่อนั้นสอบไม่ผ่านนะครับเพราะฉะนั้นแทนที่เขาจะ สำนึกผิดกับ แก้ตัวครับ กับอ้างนะครับแล้วก็โยนให้พระเจ้าบอกว่าเออพระเจ้านั่นแหละล่อลวงเราถ้าพระเจ้าอ่า ช่วยเราเราก็ไม่เป็นอย่างนี้แล้ว เห็นไหมเหมือนกับพระเจ้าไม่ยอมช่วยเราอ่ะ เนี่ยนี่คือข้ออ้างไอ้หลายๆคนนะครับที่ตัวเองชนะบาปได้แต่ไม่ยอมทำนะครับแต่ยากอบ <coughs> บอกว่า เป็นไปไม่ได้เลยที่พระเจ้าจะกระทำชั่วอย่างนั้นเป็นไปไม่ได้เลยที่พระเจ้าจะมาล่อลวงเรา แต่ไอ้บาปเหล่านั้นที่เราพ่ายแพ้ที่มันเกิดขึ้นกับเราทุกวัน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 เนี่ยเพราะอะไรในข้อที่สิบสี่แต่ทุกคนก็ถูกล่อลวงให้หลงเมื่อกิเลสของตัวเองล่อลวงและชักนำให้กระทำบาปครั้นตัณหาเกิดขึ้นแล้วก็ทำให้เกิดบาปและเมื่อบาปเจริญเต็มที่แล้วก็นำไปสู่ความตายไอ้ต้นตอของความบาปมาจากตัวเองมาจากใจตัวเองตัณหาของตัวเองอารมณ์ของตัวเองความคิดของตัวเองการกระทำของตัวเองการเลือกของตัวเองการตัดสินใจของตัวเองทั้งสิ้น ไม่ได้เกี่ยวกับพระเจ้าเลยเกี่ยวกับตัวเองทั้งสิ้นแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวกับมารด้วยนะครับอย่าไปโทษมารอย่างเดียว เพราะฉะนั้นบางคนเนี่ยโอ้โหเวลาเกิดปัญหาการทดลองการล่อลวงอะไรกันมาโอ้ยมารซาตานทำโอ้มารซาตาน อ่าล่อลวงไม่ใช่ครับเราเองนี่แหละครับแล้วก็ไปโยนความผิดให้มารเพราะฉะนั้นคริสเตียนเหล่านี้ไม่มีทางเจริญเติบโตครับกี่ปีกี่ชาติมันก็อย่างเงี้ยเพราะมันแก้ตัว มันเป็นทำบาปอะไรมันรู้ดีนะครับ แล้วมันไปโทษให้คนอื่นนะครับ เพราะฉะนั้นยากอบจึงอ่าเตือนนะครับ บอกว่าไอ้พวกนี้ แทนที่มันจะสำนึกผิดมันก็กลับใจได้แล้ว มันก็แก้ไขได้แล้ว แต่กลับจมอยู่ในความบาปทำบาปแล้วก็ไปโทษพระเจ้า แล้วก็ไปโทษมารแล้วก็ไปโทษคนอื่น แก้ตัวน้ำขุ่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นยากอบบอกว่าพี่น้องเอ๋ยคิดใหม่ได้แล้ว พี่น้องเอ๋ยคิดดีๆ พี่น้องเอ๋ยพระเจ้าพระเจ้าไม่จะเป็นแบบนั้น ดูในข้อที่สิบหกนะครับบอกว่าพี่น้องที่รักของข้าพเจ้าอย่าหลงผิดไปเลย ของประทานอันดีทุกอย่างและของประทานอันเลิศทุกอย่างย่อมมาจากเบื้องบนและทรงตรงลงมาจากพระบิดาแห่งดวงสว่างในพระบิดาไม่มีความแปรปรวน หรือไม่มีเงาอันเนื่องจากการเปลี่ยนแปลง โดยทรงตั้งพระทัยแล้ว พระองค์ทรงให้เราทั้งหลายเกิดโดยสัจวาทะเพื่อเราทั้งหลายจะได้เป็นผลแรกแห่งสรรพสิ่งซึ่งพระองค์ได้ทรงสร้าง ยากอบกำลังสอนบอกว่าพระพรของพระเจ้าเนี่ยแม้ว่าจะเผชิญกับอุปสรรคปัญหาการทดลองต่างๆ แต่มันเป็นพระพรที่บริสุทธิ์ มันเป็นพระพรที่ดี และมันเป็นของประทานเป็นพระพรที่ยอดเยี่ยมนะครับ พระเจ้าจะไม่เอาเอาสิ่งชั่วๆให้เรานะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องเข้าใจว่าพระพรที่มาจากเบื้องบนแม้ว่าจะถูกการทดลองทดสอบต่างๆ เหมือนโยบ โยบก็ยังได้รับพระพร เพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องทั้งหลายจงเข้าใจอย่างถูกต้องซะ และน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับ พระเจ้าจะไม่เอาอุปสรรคปัญหาการทดลองออกจากชีวิตของเรา พระเจ้าพร้อมที่จะช่วยเราให้ได้รับชัยชนะ แต่เราพ่ายแพ้เพราะตัณหาตัวเอง เราพ่ายแพ้เพราะความโง่ของตัวเอง เราพ่ายแพ้เพราะความอ่อนแอของตัวเอง เราพ่ายแพ้เพราะกิเลสชั่วของตัวเอง ซึ่งเราเราจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่เราจะต้องชัดเจนกับพระเจ้า เวลาถูกทดสอบถูกทดลอง เราอย่ามั่วนะครับ ว่าเออพระเจ้านั่นแหละล่อลวง พระเจ้าเป็นต้นเหตุ เรานี่แหละครับเป็นต้นเหตุ อย่าไปโทษมาร มารมันก็อยู่เฉยๆบางทีมันไม่ได้เป็นล่อลวงหรอกครับ เพราะฉะนั้นวันนี้การที่เราผิดพลาดหรือว่าสอบตกเมื่อเราถูกทดสอบทดลอง จงจำไว้ว่าเราเองต่างหากนะครับ ที่ไม่รักดีนะครับ โอเค พอพานตัวที่สามนะครับ เมื่อเราสังเกตเห็นแล้วพิจารณาสังเกตแล้วนะครับ พอพานตัวที่สามนี่สำคัญครับ คือพระพรที่นำมาประยุกต์ใช้ เออเราเห็นพระพรนี้เราจะนำมาประยุกต์ใช้ได้ยังไงนะครับ การประยุกต์ใช้อันดับแรกคือ ต้องฉลาดเหมือนท่านยากอบ ในการที่จะพูดความจริงในการที่จะอธิบายความจริงในการที่จะบอกต้นตอสาเหตุของความชั่วความบาปการพ่ายแพ้ต่อการทดลองนั้น ก็เพราะว่าตัณหาใจของตัวเอง อย่าไปโทษพระเจ้าอย่าไปโทษมารอย่าไปโทษคนอื่นอย่าไปโทษใครต้องโทษตัวเองนะครับสิ่งที่สองนะครับต้องอธิบายศาสนศาสตร์ให้ถูกต้องว่าพระเจ้าไม่ใช่ มี เขาเรียกว่าความชั่วเหมือนเราทำบาปชั่วเหมือนเราพระองค์ทำสิ่งที่ดีมีประโยชน์ให้กับเราแม้ว่าพระเจ้าทรงอนุญาตให้การทดสอบทดลองเกิดขึ้นในชีวิตของเราก็เพื่อพิสูจน์ว่าเราเชื่อพระเจ้าจริงไหมเรารักพระเจ้าจริงไหม และพระเจ้าจะอวยพระพรเรา เพื่อเราจะได้เจริญเติบโตเข้มแข็ง เห็นไหมครับเหมือนโยบเพราะฉะนั้นพระพรที่นำมาประยุกต์ใช้ในวันนี้ ก็คือเมื่อสอบตก เมื่อสอบไม่ผ่านอย่าไปโยนความผิดให้พระเจ้าอย่าไปโยนความผิดให้มารอย่าไปโยนความผิดให้ใคร จงถ่อมใจสารภาพผิดและเริ่มต้นกับพระเจ้าใหม่พึ่งพาพระเจ้าจริงๆและพระเจ้าจะช่วยเราแน่นอนนะครับแล้วก็ขอให้จำไว้นะครับว่า จิตใจเป็นตัวล่อลวง จิตใจของเราเนี่ยทำให้เกิดตัณหา นะครับมองคิดนะครับแล้วก็เกิด ความอยากได้ ก็เลยเกิดตัณหาเกิดปัญหาขึ้นมานะครับเหมือนกับดาวิดเห็นไหมครับดาวิดขึ้นไปบนดาดฟ้าและไปแอบ มองดูผู้หญิงอาบน้ำ แล้วก็เกิดใจกำหนัดแล้วก็ไปเอาผู้หญิงคนนั้นมาเป็นภรรยาตัวเองทั้งๆที่ว่ารู้ว่าคนนี้มีสามีแล้วเห็นไหมครับ เพราะว่านะครับเหมือนกันนะครับปัจจุบันนี้เราสามารถที่จะทำบาปได้เหมือนดาวิดโทรศัพท์มีภาพไม่ดีมีสิ่งที่ไม่ดีอยู่ที่นั่นเยอะแยะเลย เห็นไหม และเราก็มีใจชั่วแล้วก็ทำสิ่งเหล่านั้นนะครับเหมือนกันครับบางคน แทนที่อยู่ที่บ้านนะครับคบเพื่อนไม่ดีจิตใจอยากจะไปกินเหล้าจิตใจอยากจะไปสนุกสนานทางโลกนะครับมารซาตานมันก็สนับสนุนสิอย่างนี้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นและก็ไปโทษคนอื่นว่าเพราะว่าเราเนี่ยเป็นอย่างนี้อย่างนี้ นะครับเพราะฉะนั้นการคบเพื่อนเนี่ยครับทำให้เราตกต่ำ เราคบกับใครล่ะถ้าเราอ่านพระคัมภีร์เราไปโบสถ์เราเชื่อฟังพระเจ้าเราไม่เป็นอย่างนี้นะครับนะโอเค แล้วก็ อ่าสิ่งที่เราต้อง เห็นนะครับแล้วก็พระพรที่นำมาประยุกต์ใช้ ก็คือ พระพรจากเบื้องบนเป็นบำเหน็จพระพรที่ ล้ำค่า นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ พระพรของพระเจ้าเตรียมสำหรับให้คนที่สอบผ่านแต่คนที่สอบตกไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อผ่านความทุกข์ยากลำบากต่างๆจงถวายเกียรติแด่พระเจ้าและพระเจ้าจะอวยพระพรนะครับในข้อที่สิบสองบอกว่าคนที่อดทนต่อการทดลองใจก็เป็นสุขเพราะเมื่อปรากฏว่าผู้นั้นทนได้แล้วเขาจะได้รับมงกุฎแห่งชีวิตซึ่งพระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้แก่คนทั้งหลายที่รักพระองค์ เพราะฉะนั้นคนที่สอบผ่านคนที่ชนะการทดสอบทดลองนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพศไม่ว่าจะเป็นเรื่องเงินไม่ว่าจะเป็นเรื่องเหล้าเบียร์ยาเสพติดหรือสิ่งต่างๆที่มาล่อลวงชีวิตของเรา เมื่อเราชนะมันได้พระเจ้าจะอวยพระพรให้เรามีชีวิตที่ดีมีการงานที่ดีมีครอบครัวที่ดีและมีชีวิตดีๆมีพระพรดีๆอีกมากมายและพระเจ้าได้รับเกียรติด้วยนะครับเพราะฉะนั้นส่วนไอ้คนสอบตก พระพรที่นำมาประยุกต์ใช้วันนี้คือสอบใหม่ สอบซ่อม และ จัดการที่ใจของตัวเอง จัดการที่ตัวเองอย่าไปโทษคนอื่นอย่าแต่แก้อย่าแก้ตัวแต่จงแก้ไข นะครับโอเควันนี้ พอพานสี่ตัวคือหนึ่งพระคัมภีร์วันนี้เราเลือกพระคัมภีร์ยากอบบทที่หนึ่ง สิบสองถึงสิบแปด พอพานตัวที่สองพิจารณาสังเกตใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรทำไม คำที่สำคัญตัวอย่างที่ดีและตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับแล้วก็เราเห็นว่าเรื่องอะไร ประเด็นอะไรในวันนี้ก็คือยากอบกำลังสอนคนที่สอบผ่านได้รับบำเหน็จ ได้รับการอวยพระพร เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าส่วนคนที่สอบตก ก็อย่าไปโทษพระเจ้าก็อย่าไปโทษมารแต่จงโทษตัวเองเพราะตัณหาบาปของตัวเองตัวเองรู้ว่าตัวเองคิดอะไรตัวเองทำอะไรตัวเองย่อมรู้ดีนะครับพระเจ้าช่วยได้แต่ตัวเองไม่เอาจริงเอาจังกับพระเจ้าไม่หนีบาปไม่ต่อสู้บาปหรือไม่ดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้าบางคนไม่บังเกิดใหม่เป็นบุตรของพระเจ้าด้วยซ้ำไปนะครับเพราะฉะนั้น ข้อนี้จึงทำให้เราเห็นว่า เราควรจะต้องปรับปรุงแก้ไขเริ่มต้นใหม่นะครับจงฉวยโอกาสเริ่มต้นใหม่ จงฉวยโอกาสที่จะสอบซ่อม นะครับไม่ใช่สอบตกทุกวันทุกวันแพ้บาปอยู่ล่ำไป นะครับอ่อนแอ แล้วก็โทษตัวเองว่าตัวเองอ่อนแอตัวเองโง่เขลาตัวเองไม่ได้เรื่องนะครับตัวเองชนะอยู่แล้วแต่ไม่ยอมพึ่งพระเจ้าเองนะครับ โอเคแค่เราปฏิเสธเพื่อนเราก็ชนะแล้วแค่เราหันมาหาพระเยซูจับมือกับพระเยซูพึ่งพาพระเยซูเราก็ชนะแล้ว เห็นไหมครับนะแล้วก็ อ่าพอพานตัวที่สามนะครับก็คือพระพรที่นำมาประยุกต์ใช้ นะครับพระพรแรกที่เรานำมานำมาประยุกต์ใช้คือจงเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่อดทน มีสติมีปัญญาในการ สอนตักเตือนแนะนำในทางที่ถูก นะครับ แก่ผู้รับใช้แก่สมาชิกแก่พี่น้องคนอื่นๆเหมือนท่านยากอบให้เขาคิดบวกให้เขาคิดสำรวจสำนึก และกลับใจใหม่นะครับโอเคและ พระพร ที่นำมาประยุกต์ใช้ก็คือวันนี้ คนที่สอบผ่านแล้วก็จงสรรเสริญถวายเกียรติแด่พระเจ้าต่อไป ระวังจะถูกทดลองอีก ส่วนคนที่สอบตกก็ขอโอกาสจากพระเจ้าเริ่มต้นใหม่สอบซ่อมนะครับและ แก้ไขไม่ใช่แก้ตัวนะครับโอเคส่วน พอพานตัวสุดท้ายนะครับพึ่งพาอธิษฐาน อธิษฐานกับพระเจ้าว่าพระเจ้า ขอพระเจ้าช่วยลูกที่จะมีชัยชนะเหนือความผิดความบาปพระเจ้าจะไม่เอาการทดสอบทดลองหรือความทุกข์ยากการที่มารจะทดสอบทดลองเราเนี่ยในโลกเนี้ยพระเจ้าจะไม่เอามันออกไป พระเจ้าจะใช้ความทุกข์ยากลำบากและปัญหาเหล่านี้นะครับสร้างชีวิตของเรา นะครับหล่อหลอมชีวิตของเรา นะเพราะฉะนั้น วันนี้ เราจำเป็นจะต้อง แก้ไข นะครับไม่ใช่แก้ตัวถ้าเราแพ้ต่อบาปพ่ายแพ้ต่อบาป เราจำเป็นต้องสำนึกผิดกลับใจและพึ่งพาพระเจ้า นะครับอธิษฐาน ยอมจำนนต่อพระเจ้าพระเจ้าจะช่วยเราแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นไม่มีบาปใดที่พระเจ้าช่วยไม่ได้ไม่มีบาปใดที่เราชนะไม่ได้นะครับพระเจ้าจะช่วยเราให้ให้ได้รับชัยชนะ เพียงแต่เราเชื่อฟังยอมร่วมมือกับพระเจ้าเท่านั้นเองนะครับวันนี้ พึ่งพาอธิษฐานก็คือขอพระเจ้าช่วยเราที่จะเติบโตขอพระเจ้าช่วยเราที่จะชนะความผิดความบาปขอพระเจ้าช่วยเราที่จะ ชนะ บาป ต่อๆไปทุกๆครั้งเราอย่าประมาทนะครับเพราะฉะนั้นส่วนคนที่สอบผ่านส่วนคนที่ได้รับการอวยพรจากพระเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการช่วยเหลือ ขอบคุณพระเจ้าสำหรับกำลังสติปัญญาที่พระเจ้าให้เราสามารถที่จะชนะการทดสอบทดลองที่เข้ามาในชีวิตของเรานะครับ เพราะว่าในยากอบบทที่หนึ่งข้อสิบสองถึงสิบแปดเนี่ย มันเป็นผลมาจากยากอบบทที่หนึ่งนะครับตั้งแต่ข้อหนึ่งจนถึงข้อที่สิบเอ็ดเนี่ย พูดถึงว่าการทดสอบการทดลองนั้น มองในแง่บวกมีแต่พระพรนะครับในบทที่หนึ่งข้อสองถึงข้อสี่บอกว่าดูก่อนพี่น้องของข้าพเจ้าเมื่อท่านทั้งหลายประสบความทุกข์ยากลำบากต่างๆก็ถือว่าจงถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเพราะว่าท่านทั้งหลายรู้ว่าการทดลองความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความหนักแน่นมั่นคงและจงให้ความมั่นคงนั้นบรรลุผลอันสมบูรณ์เพื่อท่านทั้งหลายจะเป็นคนที่ดีพร้อมมีคุณสมบัติครบถ้วนไม่มีสิ่งใดบกพร่องเลยเห็นไหม ยากอบสอนให้คนมองในแง่บวกว่าการที่เราผ่านความทุกข์ยากลำบากการทดสอบทดลองที่เข้ามาในชีวิตมันเป็นปุ๋ยฝ่ายจิตวิญญาณให้กับชีวิตของเราต่างหากมันไม่ใช่เป็นผลเสียมันมีแต่ผลดีเห็นไหมครับโอเควันนี้ ขอพระเจ้าอวยพรนะครับเราจะอธิษฐานด้วยกันนะครับขอพี่น้องที่จะเริ่มต้นนะครับอ่านพระคัมภีร์ด้วยตัวเองนะครับ เพื่อพี่น้องจะเจริญเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณและพี่น้องครับอาจารย์ต้องการช่วยพี่น้องเติบโตฝ่ายจิตวิญญาณเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายจิตวิญญาณโดยการที่เริ่มทิ้งขวดนมได้แล้ว อย่าเป็นคริสเตียนที่ยังถือขวดนมอยู่โตได้แล้วนะครับโดยการกินอาหารเองอ่านพระคัมภีร์เองตีความหมายเองและนำมาประยุกต์ใช้ด้วยตัวเองนะครับด้วยพอพานสี่ตัวนี้ พอพานตัวแรกคือพระคัมภีร์ พอพานตัวที่สองพิจารณาสังเกต พอพานตัวที่สามพระพรที่นำมาประยุกต์ใช้ พอพานตัวที่สี่คือพึ่งพาอธิษฐานยอมจำนนต่อพระเจ้าบทเรียนที่เราได้เห็นวันนี้แล้วเราจะมาอธิษฐานตอบสนองและขอพระเจ้าช่วยเราด้วยกันนะครับให้เราอธิษฐานพระเจ้าลูกเป็นคนบาป ที่อ่อนแอ และขาดความดีรอบคอบ วันนี้คนที่ชนะการทดลองก็ขอบคุณพระเจ้าที่เขาได้ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ส่วนคนที่สอบตกเราจะไม่แก้ตัวอีกต่อไป เราจะแก้ไข เราขอเริ่มต้นใหม่ขอโอกาสสอบซ่อมขอโอกาสที่จะดำเนินชีวิตชนะความผิดบาปไม่ว่าจะบาปทางเพศ บาปทางเพื่อนทางการล่อลวงการกินดื่มหรือดำเนินชีวิตที่ไม่ยำเกรงไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า เพราะร่างกายของเราเป็นวิหารของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยข้าพระองค์ และช่วยพี่น้องคนอื่นๆที่จะมีชัยชนะเหนือความผิดความบาปด้วยโอ้ข้าแต่พระบิดาเจ้าค่ะข้าพระองค์อยากจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ดี เข้มแข็งเข้มงวดรอบคอบเหมือนกับท่านยากอบสอนตรงๆสอนแรงๆด้วยความรักด้วยความห่วงใยเหมือนท่านยากอบ ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกคนที่จะเติบโตที่จะชนะการทดสอบทดลองและรู้ว่าพระเจ้าจะช่วยเราให้ได้รับชัยชนะอย่างแน่นอน ขอพระเจ้าทรงเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านช่วยพี่น้องให้มีชัยชนะและมอบเหรียญรางวัลนั้นเป็นบำเหน็จให้กับพระเจ้าและขอพระเจ้าอวยพรคนที่ได้รับชัยชนะขอพระเจ้าทรงยกชูเขาอวยพรเขาการงานและชีวิตทุกด้านในชีวิตของเขาขอพระเจ้าทรงโปรดดูแลและอวยพระพรด้วย ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน วันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรครับถ้าบทเรียนนี้ดีมีประโยชน์สำหรับพี่น้องที่จะเจริญเติบโตในปีนี้ที่มีเป้าหมายในการที่จะอ่านพระคัมภีร์ให้จบเล่มให้จบรอบ พี่น้องรู้วิธีการอ่านพระคัมภีร์แล้วพี่น้องไปทำเอง และพี่น้องก็จะได้เห็นพระพรอีกมากมาย ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องทุกท่านเติบโตกับพระเจ้ารักพระคำเรียนพระคำรู้พระคำจำพระคุณขอพระเจ้าอวยพรสวัสดีครับ